เอ้า โทรศัพท์ฉันไปไหนเนี่ย ลืมละ
คุณคุณคะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะแต่ วันหลังเดินระวังระวังหน่อยนะคะจะได้ไม่สะดุดอีก
ขอบคุณค่ะ พ่อคะ
เออนับดาวลูกพ่อ
อืม พ่อกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
พ่อเพิ่งมาถึงเมื่อกี้นี่เองพอมาถึงปุ๊บพ่อก็รีบหาลูกนับเลย เป็นไงลูกคิดถึงพ่อบ้างไหม
โอ้ยคิดถึงสิคะพ่อเราไม่ได้เจอกันเกือบเดือนเลยนะ
อืม
แล้วนี่พ่อไปทำงานมาเป็นยังไงบ้างคะงานเรียบร้อยดีไหม งานมีปัญหาเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกลูก งานเรียบร้อยดี นับดาวลูก ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยพ่อคงต้องส่งบริการดมาดูแลลูกสักพัก
มันเกิดอะไรขึ้นคะพ่อ ทำไมพ่อต้องส่งบริการมาดูแลหนูด้วยล่ะคะ
ลูกก็รู้ใช่ไหมตอนนี้มีหลายบริษัทที่สนใจจะร่วมทำธุรกิจกับเรา
หนูรู้ค่ะพ่อ แต่ว่า มันก็เป็นเรื่องที่ดีไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ มันเป็นสิ่งที่ดีนะ แต่ถ้ายิ่งมีคนสนใจที่ร่วมงานธุรกิจของเราเนี่ย บริษัทที่เป็นคู่แข่งมันก็จะจ้องจะคอยเล่นงานพ่อเท่านั้นนะ แต่ถ้ามันคิดจะเล่นงานพ่อเนี่ย พ่อรับมือได้อยู่แล้ว แต่ถ้ามันทำร้ายลูกพ่อไม่ยอมแน่
พ่อคะ คือหนูเข้าใจนะคะว่าพ่อเป็นห่วงหนูอะ แต่ หนูดูแลตัวเองได้ค่ะ แล้ว อีกอย่างพ่อก็รู้อยู่ว่าหนูไม่ชอบให้ใครมาเดินตามหนูอะ
แต่เพื่อความปลอดภัยของลูกนะ พ่อคงต้องส่งบอดี้การ์ดมาอยู่กับหนูที่นี่ ถ้าหนูไม่เอาแบบนั้นน่ะ ลูกก็ต้องไปอยู่ที่บ้านใหญ่กับพ่อ
พ่อคะไม่เอานะคะหนูจะอยู่ที่นี่ ถ้าขืนพ่อให้หนูกลับไปอยู่บ้านใหญ่อ่ะหนูคงเป็นบ้าแน่ๆไปไหนก็มีแต่คนเดินตาม
งั้นก็แสดงว่าลูกยอมให้พ่อส่งคุณมาดูแลลูกแล้วใช่ไหม คิดออกมาได้ละ นี่คือคิด เป็นบอดี้การ์ดที่จะมาดูแลลูก
เป็นผู้หญิงเหรอคะ หนูก็ คิดว่าเป็นผู้ชายซะอีก
เพราะกลัวว่าถ้าเป็นบอดี้การ์ดผู้ชาย แล้วลูกจะอึดอัด แต่ลูกไม่ต้องกลัวนะ ถึงคิดนี่เขาจะเป็นบอดี้การ์ดผู้หญิง แต่เขาก็เก่ง สามารถดูแลหนูได้
สวัสดีค่ะคุณหนู คุณหนูไม่ต้องห่วงนะคะ ถ้าคุณหนูมีฉันอยู่เนี่ย คุณหนูจะปลอดภัยแน่นอนค่ะ
นับดาวลูก พ่อรักลูกมากรู้ไหม พ่อเหลือลูกเพียงคนเดียวเท่านั้น พ่อไม่อยากให้ลูกเป็นอะไรไปอีกคน เข้าใจพ่อนะ
คุณหนูมีอะไรหรือเปล่าคะ
ในเมื่อเธอต้องอยู่กับฉันที่นี่ งั้นเรามาทำข้อตกลงกันหน่อย
ข้อตกลงอะไรเหรอคะ
ฉันไม่ได้อยากได้บริการ ฉันอยากได้เพื่อน เป็นเพื่อนให้ฉันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้หรอกค่ะ คุณภพส่งให้ฉันมาดูแลคุณหนู ไม่ได้ให้ฉันมาเป็นเพื่อนของคุณหนูนะคะ
ก็ฉันอยากให้เธอเป็นเพื่อน แล้วอีกอย่างนะ ห้ามเรียกฉันว่าคุณหนู ฉันไม่ชอบ
แต่คุณหนูคะ ถ้าคุณภพรู้เรื่องนี้ ฉันโดนทำโทษแน่ๆเลยค่ะ
เธอไม่พูด ฉันไม่พูด แค่นี้พอฉันก็ไม่รู้ละ แล้วอีกอย่างนะ เวลาฉันจะเดินไปไหนเนี่ย เธอก็ไม่ต้องเดินตามด้วย
คุณหนูคะ คุณหนูจะไปไหนคะ
เข้าห้อง หรือจะต้องตามฉันไปในห้องด้วย แล้วเมื่อกี้ฉันได้ยินนะ ว่าเรียกฉันคุณหนู ห้ามเรียกฉันแบบนั้นอีก ถ้าฉันได้ยิน เธอโดนทำโทษแน่
เจองานยากแล้วสิเรา อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณนับ ฉันเตรียมอาหารเช้าไว้ให้แล้ว คุณนับทานได้เลยนะคะ
นี่เธอ เตรียมอะไรมาให้ฉันเยอะแยะเลยเนี่ย ฉันทานแค่นิดเดียวก็อิ่มแล้ว
พอดีว่าฉันไม่รู้ว่าคุณนับชอบทานอะไรอะค่ะ ฉันก็เลยซื้อมาหลายๆอย่าง
แล้วเธอทานอะไรยัง
ยังหรอกค่ะ คุณนับทานก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวฉันค่อยทานค่ะ
นี่ไง มานั่งทานด้วยกันเลย ฉัน กินคนเดียวยังไงฉันก็กินไม่หมดหรอก
คงไม่ได้หรอกค่ะ ฉันเป็นแค่บอดี้การ์ด จะทานข้าวร่วมโต๊ะกับเจ้านายไม่ได้หรอกค่ะ
เป็นบริการที่ไหนกันล่ะ เราเป็นเพื่อนกันแล้วไม่ใช่หรอ นั่งลงเดี๋ยวนี้เลย
ขอบคุณค่ะ
อืม เธอทำอะไรอ่ะ
ฉันขอโทษค่ะ พอดีว่าฉันเห็นปากคุณนับเลอะ ฉันก็เลยเช็ดให้อะค่ะ
จริงๆเธอบอกฉันก็ได้นะ ไม่ต้องมาเช็ดให้แบบนี้หรอก
ขอโทษค่ะ
ช่างมันเถอะ ยังไงก็ ขอบใจนะ
อืม วันนี้คุณนับไปไหนไหมคะ เดี๋ยวฉันจะพาไป
คงไม่อ่ะ ปิดเทอมทั้งที ฉันจะนอนให้เบื่อเลย นี่เธอจะนั่งเฝ้าฉันทั้งวันเลยไหม ไม่มีอย่างอื่นที่ต้องไปทำแล้วเหรอ
ไม่มีค่ะ หน้าที่ของฉันก็คือดูแลคุณนับให้ดี
แต่นี่มันบ้านฉันนะ ไม่มีใครมาทำอันตรายอะไรฉันหรอก
ไม่ว่าที่ไหนก็อันตรายหมดนั่นแหละค่ะ คุณนับอยากทำอะไรคุณนับทำได้เลยนะคะ ไม่ต้องคิดว่าฉันอยู่ตรงนี้
นี่ฉันคิดถูกคิดผิดเนี่ยให้เธอมาดูแลเนี่ย โอ๊ย
คุณนับเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
โอ๊ย ก็เจ็บนะสิ ถามได้ ไอ้โต๊ะบาร์นี่ก็ โอ๊ย นี่เธอขำฉันเหรอ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ขอโทษค่ะ คุณนับนั่งก่อนดีกว่าไหมคะ เดี๋ยวจะเตะโต๊ะอีกรอบนึง
ถ้าไม่คิดจะช่วยกัน ก็อยู่เงียบๆไปเลย โอ๊ย เธอจะทำอะไรเนี่ย
ฉันก็จะดูแผลให้คุณนับไงคะ อยู่นิ่งๆสิคะ โชคดีนะคะที่ไม่มีแผล ตอนนี้คุณนับยังเจ็บอยู่ไหมคะ
คุณนับคะ คุณนับ คุณนับคะ คุณนับ คุณนับ
คุณนับดาวคะ
อะไรนะ
ฉันถามว่าคุณนับยังเจ็บอยู่ไหมคะ
ไม่เจ็บละ ขอตัวกันนะ ฉันไปซื้อของใกล้ๆแค่นี้เอง ต้องตามไปด้วยเหรอ
ฉันบอกคุณแล้วไงคะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหน ฉันก็จะตามคุณไปทุกที่นั่นแหละค่ะ
งั้นต่อไปนี้ไม่ต้องตามฉันแล้วนะ มาเดินข้างๆฉันเลยดีกว่า เราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
พอดีว่าฉันเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่อะค่ะ เลยอยากมาทำความรู้จักกับเพื่อนบ้านซะหน่อย
พี่ คนที่ช่วยฉันไว้เมื่อวันก่อนนี่